ร้านนี้แม่งโคตรเด็ด
อืม
อาหารก็อร่อย มาดูนะอ่ะ เออไอโชค เดี๋ยวพวกกูสองคนอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำกันนะเว้ย
โอเคได้นะ
นี่คุณ ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่กลับบ้านอีก
โถคุณ นานๆออกมากินกับเพื่อนที จะให้ผมกลับก่อนได้ยังไง
พรุ่งนี้ฉันต้องจ่ายค่าบ้านแล้วนะ อย่าลืมโอนเงินเข้าบัญชีฉันด้วยล่ะ ไม่ตอบ ไม่ตอบหมายความว่ายังไง
คือ ผมไม่มีเงินหรอก
นี่คุณทำงานภาษาอะไรของคุณ คุณไม่ให้เงินฉันมากี่เดือนแล้ว อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่า คุณเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนกินของคุณหมดอะ เวลาคุณมีเงิน คุณก็เอาไปให้เพื่อน ไปเลี้ยงเพื่อน ไปช่วยเพื่อนหมด คุณเคยนึกถึงตัวเองบ้างไหม ว่าตัวเองมีครอบครัวที่ต้องดูแล ดูมือถือคุณสิ เก่าขนาดนี้ละ จะพังอยู่แล้วไม่ยอมซื้อใหม่ แต่กลับเอาเงินไปให้เพื่อน ไปช่วยเพื่อนเนี่ยนะ แหม ออกนอกบ้านทีนี่ป๋าเชียว สายเปย์เปย์ทุกอย่าง เปย์ทุกคนยกเว้นตัวเองกับลูกเมีย เรื่องเปย์นี่จะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากคุณเนี่ย
นี่คุณจะบ่นอะไรกันนักกันหนา เพื่อนผมอ่ะ เป็นเพื่อนแท้ เพื่อนยาก เพื่อนตายกันทั้งนั้น ขอแค่ผมเอ่ยปาก มีเหรอ ว่าเพื่อนจะไม่ช่วย
ได้ คุณบอกว่าเพื่อนคุณดีนักหนาใช่ไหม ไหนคุณลองไปยืมเงินเพื่อนคุณดูซิ ดูซิว่าเพื่อนคุณจะช่วยเหลือคุณได้เหมือนที่คุณพูดไหม
ได้ คุณคอยดูไว้นะ
เอาซอ ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย มาเชส
มา อืม เฮ้ย พวก ช่วงนี้ กูมีเรื่องเดือดร้อนนิดหน่อย กูอยากขอความช่วยเหลือจากพวกมึงสองคนอ่ะ เพราะมึงสองคนพอ จะเอาเงินให้กูยืม
เดี๋ยวกูปวดท้องอีกแล้วว่ะ โชคมึงมีอะไรก็คุยกับผมก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูมา
หง ปีที่แล้วอ่ะ มึงยืมเงินกูไป20,000มึงยังไม่ได้คืนกู ตอนนี้กูเดือดร้อนจริงๆมึงเอาเงินนั้นมาคืนให้กูก่อน
อ๋อโชค กูเพิ่งจำได้ว่าเมียกูโทรตามแล้วว่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเว้ย ขอตัวกลับก่อน
ตอนนี้คุณพอใจหรือยัง คุณก็รอสมน้ำหน้า พอแล้วยอผมไม่ใช่เหรอ คุณอยากพูดอะไร คุณก็พูดออกมาสิ
นี่คุณ วันนี้ฉันไปขอยืมเงินแม่มา คุณเอาเงินนี่ไปจ่ายค่าบ้านก่อนนะ ไว้เราหาเงินได้เมื่อไหร่ค่อยเอาไปคืนแม่กัน คุณ ฉันเข้าใจคุณนะ ต่อหน้าเพื่อนเราทุกคนล้วนอยากเอาใจเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ แต่ก่อนที่เราจะเอาใจเพื่อน เราต้องดูตัวเองก่อนไหม ไม่ใช่ว่าเราต้องลำบากตัวเองเพื่อเอาใจเพื่อนแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วนะคุณ ชีวิตนี้พ่อแม่อยู่กับคุณมาครึ่งชีวิต ลูกๆก็อยู่ในโอวาทของคุณได้แค่ครึ่งชีวิต แต่ฉัน ซึ่งเป็นภรรยาของคุณคนนี้ต่างหากล่ะ ที่จะอยู่กับคุณไปชั่วชีวิต คุณ คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน และฉันก็หวังว่า ฉัน จะเป็นคนที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของคุณด้วยเช่นกัน